สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เรามาเจอกันเป็นคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้แล้วนะคะ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 6 ของงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ แนวทางก็จะมีแนวทางของ ผังเลขเด็ดนะคะ แนวทางของท้าวพันศักดิ์แนวทางของพลังเต่าหับ แนวทางของคนมีโชค แนวทางของ เลขปิดท้ายนะคะ แนวทางของอาจารย์หนู แนวทางของเลขพิชิตโชค แนวทางเลขดับและแอดเหลี่ยม แล้วก็เลขดับแอดเก้นะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ มาเริ่มเลยนะคะที่ทางของผังเลขเด็ดนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะที่แอดลงให้ใช่ไหมก็เข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่น 2 กับ 0 ใช่ไหมคะ แล้วได้ ชุด 2 ตัวใช่ไหมคะนี่ 2 3 2 ตัว ล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ ในงวดนี้ได้มาแนวทางเด่นที่ 4 1 3 8 นะ เด่น 4 ให้ 2 ตัวมาก็จะมี 40 42 45 46 47 49 นะคะ เด่น 3 ให้มาก็จะมี 30 32 35 36 37 39 นะ เด่น 8 นะคะก็จะมี 80 82 85 86 87 89 และเด่น 1 นะคะก็จะมี 10 12 15 16 17 19 นะคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าอีกหรือเปล่าผังเลขเด็ดนะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของ ท้าวพันศักดิ์นะสำหรับคุณยายนะคะ เจ้านี้เข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขวิ่งนะคะ เห็นไหมนี่ที่เป็นเลขวิ่ง 2 นั่นเองนะคะ ถ้าใครวิ่งรูด2ก็รวยกันไปนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะคะ เรามาดูกันนะคะนี่ให้แคปหน้าจอกันไปนะคะ นี่อยู่ฝั่งขวามือแอดนะงวดนี้นะคะก็ให้แนวทาง เลขเด่นเลขวิ่งอยู่ที่ 7 กับ 2 นะคะ ให้ชุด 2 ตัวและ 3 ตัวมาแคปหน้าจอไปเห็นไหมคะ ชุด 3 ตัวเน้นที่ 275 แล้วก็ 057 ชุด 2 ตัวนั้นก็เน้นที่ 27 กับ 25 นะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ หรือจะเข้าทางเลขวิ่งก็ดูกันเอา ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน แนวทางของ ท้าวพันศักดิ์เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นชุดเน้นนะคะงวดนี้ให้เน้นบนที่ 7 นะ ชุด 2 ตัวก็ให้จะมี75 แล้วก็ 075 นั่นเอง ส่วนทางล่างนั้นเด่นที่ 2 นะคะ เน้นที่ 27 นะคะ จะเข้าไหมก็ลุ้นกันนะคะท้าวพันศักดิ์ชุดเน้นนี้ มาที่ในทางของพลังเต่าหับนะสำหรับเจ้านี้นะคะแล้วก็ค่าเฉพาะในทางที่เป็นเลขเด่น 3 นะคะ เจ้านี้เลขเด่นชอบเข้าบ่อย ในงวดนี้พลังเต่าหับให้มาแนวทางเด่นที่ 4 กับ 1 นะคะ เด่น 4 นั้นให้เน้นที่ 42 49 54 และ 84 เนาะ ส่วนเด่น 1 ให้เน้นที่ 13 17 01 และ 61 นะคะ งวดนี้จะเข้าไหม เราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ เลขปิดท้ายนะสำหรับเจ้านี่มีที่หนึ่งขอมานะแอบก็ลงให้ประจำด้วยนะคะ ในงวดนี้ที่แล้วก็ เข้าไหมเข้าที่เป็น 2 3 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ งวดนี้เนี่ยมานะคะชุด 3 ตัวก็จะมี 1 5 9 5 4 5 9 4 แล้วก็ 982 ส่วนชุด 2 ตัวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี 1 1 1 5 1 9 5 2 5 4 5 9 9 2 9 6 9 8 2 0 2 2 แล้วก็ 21 นะคะงวดนี้จะเข้า อีกไหมก็ลุ้นกันนะคะ เลขปิดท้ายนะคะ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่แนวทางของ เหรียญพิจิตโชคนะงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะใช่ไหม งวดที่แล้วหลุดไปงวดนี้ให้มาแนวทางเลขเด่นบนที่ 7 รอง 4 นะคะ งวดนี้เลขเด่นจะเข้าไหมก็ลุ้นกันนะคะ มาที่แนวทางของ คนมีโชคนะคะสำหรับคนที่แล้วก็เข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขเด่น 4 นะคะ ได้คู่โต๊ดบนคือ 40 เนาะในงวดนี้นะคะให้มาคนมีโชคเด่นที่ 2 กับ 0 เด่น 2 เน้นที่ 21 23 29 52 62 และ 72 นะส่วนเด่น 0 เน้นที่ 03 04 08 10 70 แล้วก็ 90 นะคะเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะในทางไหนที่ชอบนะ มาที่แนวทางของท่านนี้เลย อาจารย์หนูนะ สำหรับเจ้านี้แอดไม่ลงนานมากนะ มีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมาใช่ฉบับนี้ไหมนะคะ เจ้านี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางบนและแนวทางล่างนะคะ ตามนี้เลยเป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวนะเห็นไหมแนวทางเลขเด่นบนที่ 4 แล้วก็เด่นล่างที่ 7 นะคะ 2 ตัวก็ให้เน้นตามนี้เลยนะคะ เห็นกันไหม แคปหน้าจอไปนะคะ แคปหน้าจอไปแล้วขยายดูงวดนี้จะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ อาจารย์หนูใช่ฉบับนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่นะบอกแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปตอบคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าอยู่ใน EP ไหน ต่อไปนะคะ ก็จะไปทางของเลขดับเริ่มที่เลขดับล่างของแอดเรียมนะคะ ในงวดนี้ให้ดับล่างอยู่ที่ 2เจ้านี้เลขดับเนี่ยนานๆถึงจะได้มาทีนะคะ จะผ่านไหมเราก็ลุ้นกันนะ แล้วปิดท้ายที่ทางเลขดับของแอดเก้นะคะได้มาเป็นดับบนและดับล่างงวดนี้ให้ดับบนที่ 8 นะคะ แล้วก็ให้ดับล่างที่ 2 นะคะ งวดนี้จะผ่านทั้ง2ฉบับไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะงวดที่แล้วแอดไม่ลงให้นะคะสำหรับเลขดับ นะคะ ค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่เท่าไหร่นะที่ 6 ของงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ท่านใดที่ดูแลชอบแอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยครบแล้ว 3 คลิปนะ